KRUA KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก
Quick Meal รายการที่จะพาคุณไปรู้จักอาหารในหลากหลายแง่มุม
เสิร์ฟอาหารสมองกันแบบควิก
ที่รู้แล้วจะทำให้การกินของคุณอร่อยขึ้น สนุกขึ้น
กับเรื่องที่ว่าทำไมต้องครกหินอ่างศิลา ครัวเอเชียมีครกใช้กันเกือบทุกประเทศค่ะ ทั้งครกไม้ ครกดินเผา ตั้งแต่อินเดียจรดแผ่นดินจีน และญี่ปุ่น โดยเฉพาะวิถีการกินของคนไทยกับครกแทบไม่แยกออกจากกันเลย เพราะเรากินข้าวกับแกงและน้ำพริกจำเป็นต้องมีครกไว้ตำโขลกเครื่องแกง ครกดินเผากับสากไม้น่าจะเป็นชนิดที่คนไทยใช้กันมาแต่โบราณค่ะ เรียกว่าครกกระเบือ หมายถึงครกดินสำหรับตำข้าวเบือหรือน้ำพริก ใช้คู่กับสากกระเบือ ทำจากไม้ ส่วนครกหินที่ใช้โขลกน้ำพริกตามครัวไทยทุกวันนี้ ได้รับความนิยมภายหลังจากที่สยาม ติดต่อค้าขายกับจีนมากขึ้น ก็หันมาใช้ครกหินโขลกน้ำพริก เครื่องแกง เพราะโขลกได้ละเอียดรวดเร็วกว่าครกดินเผาค่ะ หนังสือครัวไทยของสพายน้อยให้ข้อสังเกตว่าครกหินสีเขียวอย่างดีที่ทำมาจากเมืองจีน เป็นของดีมีราคาถึงขนาดเอาเข้าโรงจำนำกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนครกหินที่เคยมีชื่อสมัยก่อนนั้นทำจากหินที่เขายี่สารจังหวัดสมุทรสงคราม เพราะเป็นหินเนื้อละเอียดดีกว่าที่อื่น ก่อนที่ครกหินอ่างศิลาจะเข้ามาแทนที่ ทุกวันนี้หากเอ่ยชื่อครกหินอ่างศิลาย่อมเป็นที่รู้จักกันดีค่ะว่าเป็นแหล่งผลิตครกหินที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย เพราะบริเวณอ่างศิลาจังหวัดชลบุรี มีแหล่งหินธรรมชาติตามแนวชายฝั่งทะเล ส่วนใหญ่เป็นหินแกรนิตปนทราย เนื้อแกร่งเป็นประกายวิบวับคล้ายกรวดทรายทะเล ประวัติชุมชนอ่างศิลาบันทึกไว้ว่า อดีตมีชาวจีนอพยพตั้งรกรากที่อ่างศิลา แต่งงานกับคนพื้นที่กลายเป็นครอบครัวเชื้อสายไทยจีน พวกเขายังคงประเพณีไหว้บรรพบุรุษจึงต้องทำขนมไหว้อยู่บ่อยๆค่ะ ซึ่งล้วนแต่ต้องใช้โม่หินบดข้าวเป็นแป้งทำขนม ชาวจีนเห็นว่าหินอ่างศิลาเนี่ยเป็นหินเนื้อดี ใช้ทำโม่หินได้ จึงสกัดหินมาทำโม่ ส่วนเศษหินที่เหลือลองเอามาทำครกหินดูเพื่อใช้ตำน้ำพริก บดยา บดของอื่นๆตามครัวเรือน กระทั่งนิยมกันมากจนกลายเป็นของดีขึ้นชื่อประจำชุมชนค่ะ ลักษณะสำคัญของครกหินอ่างศิลา หรือคนท้องถิ่นเรียกสั้นๆว่าหินอ่าง คือทรงเตี้ยเนื้อหินหนา มีหูสองข้าง ตัวครกสลักลายขวางเล็กๆเสมอกันทั่ว เกิดจากการพงครก คือกรรมวิธีตีครกแบบดั้งเดิมที่ใช้อุปกรณ์เพียงสองอย่างคือ ค้อนกับพงเกี้ย ซึ่งมีลักษณะคล้ายสิ่ว ปัจจุบันครกหินอ่างศิลาแท้ๆเหลือน้อยแล้วค่ะ เพราะแหล่งตัดหินมีน้อยบางส่วนเป็นของราชการและเอกชนซึ่งห้ามตัด จึงต้องสั่งซื้อหินจากแหล่งอื่น เช่น หินแกรนิตดำจากจังหวัดตาก หินแกรนิตสีเขียวจากเพชรบูรณ์ สลักเสร็จแล้วนิยมทาเคลือบผิวด้วยน้ำมันวานิชหรือแลกเกอร์ ให้ผิวนอกมันวาวสวยงาม เป็นครกหินสมัยใหม่ที่คนไทยคุ้นเคยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ช่างตีครกอ่างศิลาเนี่ยก็ยืนยันว่าหินแกรนิตสีดำผิวเรียบ เนื้อหินแกร่งทนกว่าหินอ่างศิลาซะอีก ถ้าพูดถึงเรื่องความแข็งแรงในการใช้งานก็ต้องเป็นหินแกรนิตสีดำหรือสีเขียวนี่แหละค่ะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องชื่อเสียงเนี่ยก็ต้องยกให้หินแกรนิตจากอ่างศิลา ลักษณะของครกหินอ่างศิลาแท้ดูได้จากเนื้อหินเป็นหินปนทราย ผิวหยาบเล็กน้อยเป็นประกายวิบวับจากเกล็ดหินตามธรรมชาติ เนื้อหินแกร่งตำแล้วไม่กระเทาะ มีหลายเฉดสีตั้งแต่สีขาว ขาวปนเหลือง แต่ที่ขึ้นชื่อจะเป็นสีเหลืองมันปูคล้ายทะเลทราย อัตลักษณ์อีกอย่างหนึ่งคือ ลายจากโพรงครก และที่ขาดไม่ได้ครกหินอ่างศิลาต้องมีหูสองข้างเสมอ ปัจจุบันมีจำหน่ายที่แหล่งผลิตในตำบลอ่างศิลา ตำบลเสม็ด ตำบลบ้านปึก อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ราคาอาจจะสูงกว่าครกหินแกรนิตดำถึงสามเท่าเพราะเป็นของดีหายากค่ะ แต่ไม่ว่าจะครกหินจากที่ไหน ช่างตีครกรุ่นเก่าจากอ่างศิลาก็แนะนำว่า ครกที่ดีต้องคุ้ม ตำน้ำพริกแล้วม้วนลง ไม่ใช่ตำแล้วกระจายออกหมด หมายถึงปากครกต้องโค้งเข้าหากันเล็กน้อย เวลาตำน้ำพริกคราวละมากๆ น้ำพริกจะม้วนกลับลงครกเอง ต่างกับครกสมัยใหม่ที่ทำปากผายไม่คุ้ม ตำแล้วน้ำพริกกระจายหกออกจากปากครก แม้ครกหินอ่างศิลาจะเหลือน้อยเต็มทีนะคะ แต่ก็ยังเป็นเรื่องน่ายินดี ที่ภูมิปัญญาการตีครกยังได้รับการสืบสานมาจนถึงปัจจุบัน เพราะไม่ว่าอย่างไร ตำรับอาหารไทยจะขาดครกช่วยโขลกไปไม่ได้ หากทิ้งครกทิ้งสาก เราคงไม่มีวันเข้าถึงเสน่ห์และปากศิลป์อันลึกซึ้งของอาหารไทยได้เลยค่ะ
KRUA KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก